กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ จี จี Channel กันอีกแล้วครับผมวันนี้เราก็มีในเกม ROV ในโหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผม วันนี้ก็อยู่ในโหมด Carano ธรรมดาทั่วไปนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับนะฮะคอมโบในวันนี้นะครับผมผมก็ หยิบมาก่อนเลยครับเป็นทางด้านของรอเรียวนะครับแล้วก็ทางด้านของ อาดูอินนะครับแล้วก็คืออะไรวะ <laughs> คิวเลนนะครับคุณผู้ชมสำหรับนะฮะตัวที่ผมใช้นะครับผมก็นี่เลย Demigod แน่นอนนะครับผม สำหรับคอมโบที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับมันก็เป็นคอมโบที่เรียกได้ว่า เล่นง่ายนะครับคุณผู้ชมโอ้โหไอเทมชิ้นแรกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สำหรับคอมโบในวันนี้มันก็คือ สี่ฟอร์เรนกับสาม Demigod ครับคุณผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการแตกให้ผมด้วยนะครับ อืม ไม่สองดาวสักตัว เอาไงดี อืม มา โอ้โห เปิดมาเจอฟอเรนติโน่สองตัวไม่ว่าเจอไกอาต้นเกมอีกอย่างนี้ ผมก็ไม่น่ารอดนะครับคุณผู้ชมน่าจะตุย น่าจะตุย อืมจุกจุกฮะจุกจุกบอกเลย โอเคลบไปหกแต้มนะครับคุณผู้ชม คือเราเขาได้ไกอามาก่อนไง โอ้ย เอาไงดีอะ เอ้ย อืม ไป มาแพ้ไปก่อนครับแพ้ต้นเกมไปก่อน หวังว่าจะเจอบ้านที่ลงตัวนะถ้าเจอบ้านลงตัวแล้วก็คือแพ้ โอเค อันนี้เราแพ้นะครับ เจ็บๆเลย ไปอีกเจ็ดแต้มนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดี๋ยวเราจะลองเนี่ยแพ้ไปก่อนนะครับผู้ชมเพื่อ เพื่ออาจจะได้เลือกของที่ดี นะครับคุณผู้ชมสำหรับคอมโบของเราในวันนี้ครับสี่ฟอร์เรนกับสาม Demigod นะครับก็จะใช้ไอเทมเนี่ยพอสมควร นะครับผมในการทำ damage นะฮะ นะเราต้องมีแบบไอเทมให้อีลูเมียให้นาคอสนะ โอเค แพ้แน่นอนนะครับณจุดนี้ คือเราต้องมีไอเทมให้อีลูเมียนาคอสนะครับคุณผู้ชมนะ วอลขาดอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่เจ็ดนะ ซื้อไว้เลย มาแล้ว ตุ่นมากับหอย บริการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมราคามิตรภาพ ไม่มี refund เติมเข้าชัวร์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการเติมเกม ROV ใช้แค่ Open ไอ ดี ไม่ต้องกลัวโดนโกง กดที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบน กดรูปฟันเฟืองและเลือก Open ไอ ดี คัดลอกส่งให้แอดได้เลย Open ไอ ดี ต้องมีแต่ตัวเลขเท่านั้น เพียงแอดไลน์แอดเติมไวจัดต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพจตุ่นมากระพอยเพื่อติดตามข่าวสารเกมใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ตุ่นมากระพอยให้บริการเติมเกมมากมายในราคาแสนถูก ไปครับก็ขึ้นเรื่อยๆก่อนนะ ก็อาจจะไม่ได้เล่นยากเย็นเท่าไหร่ครับสำหรับคอมโบนี้แต่ว่าต้องเน้นของนิดนึงนะครับผู้ชม ถ้าตัวออกมาไวก็ถือว่าดีนะ ไอเทมดีก็ถือว่าดี เพราะฉะนั้นถ้าต้นถ้าช่วงต้นเกมได้ของดีก็ไปยาวๆครับ ถ้าเกิดว่าของไม่ดี ก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับผู้ชม แต่ก็น่าจะพอถูๆไถๆไปได้นะครับสำหรับคอมโบนี้นะฮะและไอเทมชิ้นถัดมาครับสุดยอดเลยครับ สมกับที่เราลงมานะครับผมเป็นทางด้านของ Boomstick นะฮะไม่เป็นไร รอบถัดไปเราได้เลือกของแน่นอนนะครับ รอบนี้คือแบบเกมมันสุ่มไอเทมมาให้เราแบบชีวิต ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้กับเนี่ยครับรอเลี้ยวนี่แหละนะครับผู้ชม รอบนี้เราก็น่าจะต้องแพ้อีกสักหนึ่ง turn นะครับ เพื่อได้ stack นะครับผม stack เงินนะอืมไหวหรือเปล่าโอ้โหเอาตัวหนึ่งดาวลงดีกว่าครับ ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเผลอไปชนะนะครับผม ตอนนี้เราแพ้ต่อเนื่องอยู่นะครับผมก็ต้องแพ้สักห้ารอบกำลังดีนะห้ารอบแปดรอบก็ว่ากันไปนะครับ โอเค เจอบ้านนี้เราน่าจะแพ้อยู่แหละนะครับคิวเลนเขาน่าจะข่วนผมตุยก่อน โอเคครับ ตุยพร้อมกัน อ่า แม็กเขาปั่นก่อนเรียบร้อยครับ ลัมเบอร์เขาทุบเราก่อนนะ แล้วก็เฮเลนเขาชิ่งนกไป โอเคครับ เราแพ้นะครับ ตอนนี้เรา โอ้โห ยัง ยัง ขึ้นมาอีก อ่ะ อันนี้แล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็เพต้าได้เป่าเผื่อไม่ได้เล่น Demigod นะครับผมเผื่อเล่น combo อื่นแทนนะครับ แต่ก็อยากจะเล่น Demigod แหละนะครับผม เอาชิ้นใหญ่ไว้ก่อนนะ อย่างน้อยก็ใส่เทนได้ครับเทนก็เปิด skill ได้นะครับคุณผู้ชม ถ้าสร้อยนี้ก็ต้องไปลุ้นอีกทีนะสร้อยมันก็ได้ตอนนี้ครับตอนฟอเรนติโนนะครับแต่ว่า อันนี้เราไปใช้กับเทนได้นะกับเพต้าก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็แพ้ก็ได้นะครับ แพ้ก็ดี ดูไอเทมบ้านนี้ดีดีดี โอเคครับลบไปสิบแต้มครับผมว่า ผมว่าผมถึงกับเสียวสันหลังนะฮะ เหลือหกสิบสี่ก็ถือว่าพอได้นะครับ รอบที่เก้าก็ประมาณสักห้าสิบนี่ก็เสียวๆอยู่นะ ลงเป็นนอร์แมนไป ทูเลนไม่ออกนะครับ ตอนนี้เราได้นอร์แมนมาแล้วนะครับผู้ชม คือถ้าทูเลนทูเลนออกนี้ก็ถือว่า ดีหน่อยครับฟอเรนติโนเราจะได้เปิด skill ได้นะตอนนี้ยังเปิด skill ไม่ได้นะครับผม มาครับรอบที่แปดครับเจอบ้านนี้ อืมอันนี้ถ้านาคอสเขาลำแล้วก็ตุยหมดทีมนะครับผมเพราะว่า ตัวเรานี่หนึ่งดาวแค่นั้นนะครับผมนาคอสเขาลำแล้วครับนี่ไงตุยหมดทีมของแท้ โอเค ลบน้อยอยู่ครับลบแค่หกนะครับผมตอนนี้เราแพ้ไปหกรอบติดแล้วนะครับคุณผู้ชม เอมิลี่ เลเวลเจ็ดได้ครับ อืม แพ้ได้นะ น่าจะแพ้นะ อุ้ย มีฟอเรนติโนมี เทพยอนนะฮะ น่าจะเจ็บหนักด้วย อ่ะ ไม่หนักเท่าไหร่ครับเจ็บไม่หนักเท่าไหร่ครับ โอเคครับลบเจ็ดแต้มนะเหลือห้าสิบเอ็ดก็อย่างที่คิดเอาไว้นะครับผม ก็อย่างที่คิดเอาไว้นะครับ ไปครับรีบอัพเลเวลขึ้นนะครับคุณผู้ชม ก็ตัวไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ ถ้าตูเรนมาก็สบายหน่อยนะแต่ว่ามันไม่มาทำไงได้ รอบที่สิบ มาส่องไอเทมมันอื่นสักนิดหน่อยนะครับผม ดูซิว่ารอบนี้ครับเราจะได้เลือกไอเทมอะไรนะครับผู้ชม ช่วยกันลุ้นหน่อยนะครับ เดี๋ยวสุ่มไอเทมก่อนโอ้โห อ่ะโอเคของดีครับแรงเบเกอร์นะ คือตอนนี้เนี่ยก็จะ หืม element นะครับผมเอเซนก้านะ เอเซนก้านะครับผู้ชม คือน่าเล่นอยู่นะ แต่ตอนนี้คือ อ่าเราจะ จะต้องชนะให้ได้แล้ว งานนี้ support นะ ส่วนใหญ่ก็ เลเวลเจ็ดเนี่ยเลเวลเจ็ดเลเวลแปดเนี่ยจะเล่น support กันแล้วนะครับผู้ชม เรายังไม่ได้เพต้าเลยนะ อันนี้ Demigod มาก่อนนะครับแล้วก็นอร์แมนนะฮะ ถ้าเราเรียกผมรูดขึ้นไปก็น่าจะมีลุ้นอยู่ครับรูดเข้าไปครับสวยครับผมอืมได้อยู่ เรายังแพ้ต่อเนื่องอยู่นะ น่าจะแพ้อีกรอบหนึ่งนะ เรียบร้อย แพ้หนึ่งรอบนะครับ ก็ ถือว่ารวยอยู่นะครับผมแต่ก็ไม่อยากจะรวยนะเดี๋ยวดูไอเทมให้ที่เราได้เลือกกันนะครับ ตัดเลือดนะครับผมอย่างน้อยก็ยังมีตัดเลือดนะ ก็ตอนนี้คือ ถ้าเพต้ามานะครับผมสามารถ ใช้ได้เลยนะครับผม ไม่ต้องมี Demigod ก็ได้นะ แต่ถ้ามันไม่ออกก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ฉี่มาก่อนเลยฮะเอาฉี่ก่อน ฉี่มาสองตัวเลย เอาฉี่ไปด้วยก็ได้จริงๆฉี่ก็ไม่ได้อยู่ในแผนนะครับผมในแผนก็คือฟอร์เรนกับ Demigod นะ มาเทนลีเลน่าอะไรก็ว่าไปนะครับผมแต่ว่ามีฉี่ด้วยก็ดีครับสกัด skill ได้ แต่คือว่าตอนเนี้ย ตูเลนไม่ออกครับเพต้าก็ไม่มาผมจะทำไง อืมโดนละ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง turn แต่ยังโชคดีหน่อยครับที่ลบน้อยนะครับผม ฟอร์เรนสองดาวนะครับ อ่าทูเรนมาแล้วครับผม ไม่ ตอนนี้ก็ อ่า ทางไงดีอะ จีก็เกือบจะเปิด skill แล้วนะ เสียดายครับเพต้านะ เพต้ายังไม่มานะครับ ไม่งั้นมันแน่นะครับผม ตอนนี้เรายังอยู่ที่โลนะฮะ มา น่าจะชนะได้แล้วมั้ง แพ้ยาวเกิน โอเคครับ เจอบ้านนี้เป็นบีทกับมีเทลมีคาเฟนี่นะครับผม แล้วทางด้านอะไรเนี่ย โอ้โห แล้วโดน โอ้โห โดนคาเฟนี่กระทาไป อย่างเจ็บ โอ้โห จะแพ้ต่อเนื่องอะไรขนาดนี้ครับคุณผู้ชม เฮ้ย ดู ตัวก็ไม่ออกของ ของถามว่ามีไหมก็ ก็มีพอสมควรนะครับผม แต่ตัวไม่มาเนี่ยมันแก้ไม่ได้นะ อืม เอวนะครับ ผมอัพเลเวลแปดนานแล้วนะ หาตัวเลย เล่น Nemo Hunter Ship ตอนนี้นี่เริ่มเริ่มเครียดนะฮะ ตัวไม่ออกครับ ของเท่นะครับผม ออกแต่ตัวไม่ได้ใช้ โอเคครับ ตอนนี้เอาเพต้าเข้ามานะครับ แล้วก็ล้อเลี้ยวครับ รีบรูดหน่อย รีบรูดหน่อย โอเคครับ สวยครับ รอบนี้น่าจะชนะ น่าจะนะ น่าจะชนะได้แล้วนะครับผม โอเค สวย อ่า ชนะกับเขาสักทีนะครับผู้ชม เฮ้ย เขายังชั่ว กว่าจะชนะครับ รอบที่สิบสี่นะฮะ แล้วผมจะไปจบตรงไหนครับเนี่ยถามจริง เพต้ามาได้แล้วนะเฮ้ย อ่ะ เทนมาก่อนก็ใช้เทนนะครับ นี่ เทนเรามีเปิด skill ได้เลยนะครับผม แรงเบเกอร์โอฟ แล้วก็เดี๋ยวเอาตัดเลือดใส่ไปด้วย หรือว่าบูสติ๊กเดีย อืม ตัดเลือดแล้วกัน ได้ damage เวทหน่อยนะครับ นะเพเราเปิด skill ได้นะครับผม ก็ถ้าเพต้ามาเนี่ย เดี๋ยวเอาตัดเลือดใส่แค่นั้นนะครับผม ไม่ต้องใช้ item พลังงานนะ มันก็ กระพือปีกทีนึงก็เปล่าละนะครับ item item แต่ละชิ้นที่มันสุ่มมาให้นะครับผม แต่ละชิ้นที่สุ่มมาให้นะ ดาบสายฟ้า ดาบขี้เคียว บูมสติ๊ก อย่างนี้ โอ้โห จะบ้า แล้วเพต้าไปไหนครับ ถามจริง เพต้าหายนะครับผม ตอนนี้เรายังใช้สามนอร์แมนอยู่นะครับผู้ชม สามนอร์แมนอยู่นะครับผม มา เขาเริ่มลงหกบีทกันแล้วนะฮะ เริ่มลงบีทกันแล้วนะครับผู้ชม อย่างน้อยก็สี่บีทกันแล้ว ดูซิเราจะรอดหรือเปล่า เมื่อกี้เราชนะมาแล้วนะครับ รอบนี้เราน่าจะต้องชนะอีกหนึ่งที เอาแล้วเทนผมไม่อยู่นะครับ ฟาดไปก่อนนะครับผู้ชม เรามีแรงบิกเกอร์เหมือนกันนะฮะ อ่าโอเคครับ เหลือนาคอสเขานะครับผม โหลำอย่างนี้ผมก็ตุยดิ เรียบร้อย เห็นแต้มตัวเองแล้วใจหายครับ เหลือยี่สิบสี่นะครับผม ในขณะที่คนอื่นนี่สี่สิบอัพนะครับ อะไรกันครับเนี่ย ผมต้องรีหาตัวแล้วหรือเปล่า ถึงม้ามาผมก็ไม่มีไอเทมใส่นะครับ โอ้โห แล้วดู จะบ้าตุย บัตร assassin ไหมล่ะ เปลี่ยนไปเล่น assassin ไปเลยไหมล่ะ นี่ มาตัดเลือดสองชิ้นครับ อ่า เพต้าผมมาแล้ว กว่าจะมานะครับผม นี่ไป สีฟอเรนไปก่อนนะครับผู้ชม นี้แล้วก็ตัดเลือดนะครับ มา อันนี้บ้างนะครับ เทนฟาดไปก่อนครับ แล้วเพต้าผมประพือปีกก่อน เปล่าแล้ว เปล่าไม่สวยเท่าไหร่ครับ ชนะไหมเนี่ย น่าจะ โอ้โห จะบ้าอีกแล้ว เดินไปให้มันแทงเฉย ชีวิต อะไรครับเนี่ย เหลือสิบเก้า คือดวงมันจะโดนไง คนมันจะโดนนะครับผู้ชม ทำยังไงมันก็โดนนะ คนมันจะแตกแปดอ่ะ อ่ะ อีโลเมียครับ อืม อันนี้ก็ลงแทนฉีได้นะ อีโลเมีย ทำไงเราถึงจะรอด ทำไงเราถึงจะรอดจากที่แปดนะครับ อืมอย่างนี้แล้วกัน โอเคครับเอาเทนมานะ ปึ๊บโอเคเราได้เราได้ skill ก่อนนะครับผม เบต้าเปล่าไป เรดสดชื่นสวย อ่ะนาคอยเขาตุยก่อนนะครับผมรอบนี้เราน่าจะต้องชนะแล้ว โอเคสวย อ่า รอดไปอีกหนึ่ง turn นะครับผมผมต้องรีบขึ้นเลเวลเก้าแล้วนะเพต้าผมจะได้เป่าได้ไวขึ้นนะครับ เทนอีกหนึ่งตัวครับ ผมต้อง up ขึ้นเลยผมต้อง up ขึ้นเลยครับ ไม่งั้นผมผมแย่นะครับผมเฮ้ยเซริก้าก็มา อืม ยีโรเมียก็ต้องซื้ออ่ะ อ้าวดีแลก ชีวิต โอ้บ้านนี้มีแรงเบเกอร์เหมือนครับเทนผมฟาดไปก่อนนะครับผมแล้วเพต้าผมเป่าก่อนตุยเป่าไปก่อน โอ้หันไปตีเอเซนกาก็ไม่ได้นะ โอเคได้เรื่องอยู่ครับน่าจะชนะ โอ้แล้วเทนผมเดินไปหาบ่อทรายเฉย โอเค รอดตัวไป ขายตัวอินทิ้งตัว มา รอบหน้าเราลงสิบตัวได้แล้วนะครับผมแล้วก็พักหายใจคอแต่ตอนนี้เราไม่แตกแปดแล้วนะครับผมมีคนไปก่อนเราแล้วนะครับโอ้โหแล้วม้าก็มา มาทันเวลาพอดีนะครับคุณผู้ชม อืม ม้ามาก็เท่านั้นแหละ ผมไม่มีของไง เกี่ยวไป ดาบนี่ไปนะ โอเมนไออดูอินผมนี่ น่าจะไม่สามดาวนะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นลิเลน่าก็ได้นะ แต่ผมว่าฉี่เนี่ยก็โอเคนะครับผู้ชม ก็สกัด skill ได้แต่ถ้าจะให้สกัด skill จริงๆต้องเปิด skill เลยนะ ถ้าไม่เปิดก็ มันต้องรอไง แต่ตอนนี้ผมจะเอาอะไรไปชนะนะครับ คอมโบแล้วก็ full แล้วแหละนะครับผมนาคอสมาผมก็มีไม่มี item ใส่ให้อยู่ดีนะครับ แล้วดู item อ้าว อ่ะเทนผมสองดาวก็ต้องให้เทนใส่และเมเกอร์เหมือนเดิมนะครับผม อืม อืม นี่ให้ม้าไป เทนสองดาวกับนาคอสนะครับ นี่แล้วกัน ลองดูเทนจะได้เปิด skill หรือเปล่า มา บ้านนี้แรงไปเกินไปเนี่ยโอ้ไม่มีแรงไปเกินครับแล้วอิลูเมียผมได้ skill หรือเปล่าครับอิลูเมียผมได้ skill หรือเปล่าเทมผมได้ฟาดอยู่นะได้ฟาดหนึ่งทีแม่บึ้ม skill ไปก่อนนะครับผมโอ้โหแล้วม้าเขาตีโหดเหมือนโกรธใครมาก็ไม่รู้นะ โอ้โหรอดปะเนี่ยถามจริงอ่ะอาดูอินยกลอยไปก่อนนะครับผมฉี่ได้เตะอยู่อ่ะเหลือม้าเขาอีกแล้วตอนนี้ผมว่าผมไม่น่าจะรอดนะฮะ ผมไม่น่ารอดนะฮะ อือหือตามนั้นคือจบ โอ้ยโชคดีนะที่ม้าดาวเดียวครับลบไม่เยอะเท่าไหร่ ตึงเกิน ตัดเลือดพอแล้วมั้ง ก็เกิดได้ไหม หรือว่าตัดเลือดอีกชิ้นไปเลย อันนี้เลยค่ะ เคียว ไม่งั้นลุ้นเกินนะครับผมไม่รู้จะได้ก่อเกิดหรือเปล่านะครับ อ่าเคียวให้ อันนี้ให้เทนดีกว่านะครับผมเพื่อความชัวร์นะอีลูเมียผมกว่าจะได้ skill นะครับ เทต้าไป นาคอสนะครับ มา รอดหรือเปล่าไม่รู้ครับอืมไม่ได้ดูเฮ้ยแต่ว่าเป่าสวยครับโดน เทพยอนแล้วก็โดนม้าด้วยแล้วเทนหมูไฟหนึ่งทีครับปาบไปก่อนนะอ่ะม้าเขาตุยม้าเขาตุย เรียบร้อยอ่า แตกโอ้โหโชคดีจัด โชคดีจัดครับคุณผู้ชม คืออาดูอินนี่ถ้าผมไม่ขายมันก็สามดาวไปนานแล้วแหละนะครับ แต่ผมขายซื้อตัว โอ้ ยังลุ้นนะครับผม อ่ะฉีสองดาวใช้ไปก่อนนะ ฉีสองดาวก็ใช้ไปก่อนนะครับผู้ชม ฉีสองดาวเดี๋ยวใส่ของให้สักหน่อย อืม นี่อันนี้เทล เทลอยู่ขวาเหรอ เอ้ยเทลอยู่ซ้าย จะเจอหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ให้ฉีไปครับนี่แล้วกัน เปิดบ้านอื่นนะ โอเคไม่เจอจริงๆด้วยครับแต่ว่าเทนผมไปเปิด skill ก่อนไงเล่านี่แล้วม้าเตะเข้าไปก่อนนะครับผู้ชมแล้วม้าผมนี่รับสามรับสี่รับห้านะครับผมโอ้โหอยู่ฝั่งซ้ายครับผมฝั่งขวาผมเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วเหลือเทนตัวเดียว เรียบร้อย อียังไม่แตก ลุ้นจัด มีบ้านเจอสำรองเรานะฮะ เรียบร้อยไปล่ะ โอ้บ้านนี้ตบเรา <laughs> ตบเรายับเลย เกือบชนะอยู่ ม้าฟลูเลยนะครับ อ่ะแตกไปแล้วนะบ้านนั้น นึกว่ายังไม่แตก อ่าโอเมนสองดาวครับ เซริก้าก็น่าใช้นะฮะแต่ว่า อืม ตอนนี้ตัวก็เริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ผมต้อง อันนี้ไม่มีม้านะ นี่ดีกว่าฝั่งนี้บ้างนะครับ โอเคเจอกันพอดีนะครับเอาเทลมานะครับสวยงามแล้วก็เพตาเป่าไปโดนเพตาเขาด้วยครับ ลมหายใจสดชื่นครับโอ้โหนาคอสลำเข้าไปแต่ผมไม้เจ็บครับแล้วม้าผมเดินเข้าไปหวดเข้าไปครับยำกระหม่อมก่อนยำกระหม่อมก่อนสวยยำไป เทนครับฟาดปาบเข้าไปก่อนฮะ เกือบแตกเหมือนกัน เกือบแตกเหมือนกันม้าผมนี่ไม่มีเคียวแล้วนะ โอ้ ยังพักหายใจหายคอก่อนนะครับคุณผู้ชม ยังไม่จบนะ เกมยังไม่จบนะครับ ยังเหลืออีกสามบ้านนะครับ อีลูเมียสองดาวครับสวย ตอนนี้เหลืออัพม้าสองดาวนะฮะ เดี๋ยวผมเอานี่ดีกว่าครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้ skill หรือเปล่านะครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าครับตานี้คือ item เราน้อยมากนะครับผมน้อยจริงๆน้อยคือแบบน้อยมากๆครับในขณะที่ผมเนี่ย ยอมแพ้นะครับผมแพ้จนเลือด ล่อยหล่อล่อเล่นะครับคุณผู้ชม มันก็ยังแบบโอ้ยแบบ item มันน้อยอ่ะทำไมอ่ะทำไมมันน้อยอ่ะครับคุณผู้ชมผมไม่เข้าใจ แต่เรายังติดขึ้นมา top three ได้อยู่นะครับคุณผู้ชม สี่ฟอเรนกับสาม demigod ของเรานะครับ โชคดีนะที่มี Rank Breaker นะครับผมถ้าไม่มีนี่ก็น่าจะตุยไปนานแล้วนะครับ อ่า Rank Breaker อีกหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ไกอาด้วย ให้อีลูเมียนะ อืมไป อันนี้ อืม ใส่เทนหรือใส่เพต้าดีว่า เทนแล้วกัน อ่ะเพต้าสองดาว โอเค เอาอีลูเมียขึ้นเลยฮะ นี่ดีกว่า มาเป่าม้าเขานะครับผมสวยจัด เพต้าต่อไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็เป่าครับโดนม้าเขาเต็มๆครับอีลูเมียบึ้มไปก่อนครับโดนฉีดม้าเข้าไปหนึ่งทีนะครับคุณผู้ชมแล้วม้าเขาตุยไปเป็นที่เรียบร้อยครับฉี่ผมเตะเข้าไปก่อนฉี่ผมตุยไปแล้วเหลือม้าเขาตียำกระหม่อมมาครับผมเหลือม้าตัวเดียวลุมกันขนาดนี้ไม่น่ารอดนะครับผมแล้วก็ไปตอดไป ตอดไป นี่ตัดเลือดสองชิ้นนะ อืม อ่ะ ขวานก็ไม่ติดอ่ะ ขวานก็ไม่ติดทำไมมันตึงจังอะเพื่อน เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เอ้า แตกกันหมด และผมชนะด้วยหนึ่งแต้ม อะงง ชีวิตลันทดเลย โอ้คุณผู้ชม ม้าดาวเดียวนะครับขวานก็ไม่ติด แล้วทำไมมันอึดเหลือเกินล่ะครับคุณผู้ชม ถามจริง ที่ผมเล่นนะม้าสองดาวสามดาวนะโอ้ยขาอ่อนเป็นโปลิโอนะครับผมติดขวานด้วยโปลิโอเด็กนะครับคุณผู้ชม รอบนี้คือแบบโอ้ตายยากตายเย็น โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมีคอมเมนต์ข้างบนแล้วก็แนะนำด้านล่างคลิปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผม